สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ แชมป์เก่ารายการนี้ จัดทรัมป์เอาชนะชอนเมอร์ฟี่ สิบเอ็ดต่อห้า เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุด เซนจูรี่เบรก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้ม แบร์รี่ฮอว์กินส์ ผลแข่งรอบก่อนรองชนะเลิศ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ คู่เอก ซ้ายปืนกลจัดทรัมป์พบกับฉลามหินมาร์คเซลบี้ เกมเปิดฉากทั้งคู่เล่นอย่างรอบคอบนะครับ ระมัดระวังและความดุดันในการเข้าทำของจัดทรัมป์นะครับ โอ้โห จบ session แรกสกอร์เสมอกันไป สองต่อสอง เฟรม แต่จัดทรัมป์แทง century break ไป สอง เฟรมครับ ในเฟรมที่ สอง แล้วก็เฟรมที่ สี่ ส่วนมาร์คเซลบี้ไม่มี century ครับ กลับมาเล่น session สองครับ มาร์คเซลบี้มาแทงคว้า สอง เฟรมติดครับ ในเฟรมที่ ห้า และเฟรมที่ หก ขึ้นนำเป็น สี่ต่อสอง เฟรม จัดทำไม่มีทางเลือกครับ เปิดเกมบุกเทหมดหน้าตักครับ แทงสวนได้มาอีก สอง เฟรม แต่ก็เสียไป หนึ่ง เฟรม ทำให้สกอร์อยู่ที่มาร์คเซลบี้นำ ห้า ต่อสี่ เฟรม ในเฟรมที่ สิบ ครับ มาร์คเซลบี้มีโอกาสเข้าเบรกแล้วไม่พลาดครับ กดไป เจ็ดสิบหก แต้มปิดแมตช์เอาชนะจัดทรัมป์ หกต่อสี่ เฟรม มาร์คเซลบี้ผ่านเข้ารอบรอง คู่ต่อมาอาลีคาร์เตอร์พบกับเซียวกัวตง เกมเริ่มทั้งคู่เล่นอย่างระมัดระวัง อย่างรอบคอบครับ ไม่ผลีผลาม เปิดเกมบุกตามจังหวะเล่นตามจังหวะเกมของใครของมัน จบ session แรก สกอร์เสมอกันไป สองต่อสอง เฟรม เริ่มเกม session สอง เซียวกัวตงคืนฟอร์มเก่ง ดักแทงสวนอาลีคาร์เตอร์คว้ามาได้ สาม เฟรมติด ขึ้นแท่น ห้าต่อสอง เฟรม อาลีคาร์เตอร์ไม่มีทางเลือกหลังพิงฝาก้มหน้าสู้ เปิดเกมบุกแหลก ดักแทงคว้ามาได้ สาม เฟรมติด ด้วยเบรก เจ็ดสิบสอง แต้ม เก้าสิบสอง แต้ม และ แปดสิบเจ็ด แต้ม ไล่ตามตีเสมอสำเร็จเป็น ห้าต่อห้า เฟรม เฟรมที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเฟรมตัดสิน ต่างคนต่างเกรง ต่างคนต่างกดดัน แต่เป็นทางกัปตันอาลีคาร์เตอร์ครับ ที่เก็บ และคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าคว้าเฟรมนี้ไปได้ จบเกมอาลีคาร์เตอร์เอาชนะเซลกัวตง หกต่อห้า เฟรม โอ้โห คู่นี้ดูเดือดสุดมันจริงๆครับ คู่ต่อมา มังกรติงติงเจิ้นหุยพบกับ พายุเงียบเจ้าชินทง เกมเปิดฉากเจ้าชินทงไม่รอช้า ดักแทงคว้ามา สอง เฟรมติด ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เฟรม ติงจุนหุยก็เล่นไปตามเกมของตัวเองครับ ก็มาเบรก แปดสิบสี่ แต้มในเฟรมที่ สาม ครับ ไล่ตามมาเป็น หนึ่งต่อสอง และในเฟรมที่ สี่ ครับ ความโหดของมังกรเจ้าเจ้าชินทงครับ เบรกไป หนึ่ง ร้อยสามสิบสอง แต้ม จบเซสชั่นแรก สกอร์เจ้าชินธงนำ สามต่อหนึ่ง เฟรม กลับมาเริ่มเซสชั่นสองครับ มังกรติงติงจุนหุย ไม่มีทางเลือกครับ นอกจากเปิดเกมสู้ครับ แต่ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของมังกรเจ้าครับ เจ้าชินธง แชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า นั้นโหดเหลือเกินครับ ไม่พลาดเลยครับ ลูกไกลเสียบหายเสียบหายครับ มีโอกาสนี่ไม่มีพลาดครับ กดมาได้อีก สาม เฟรมติดครับ ปิดแมตช์ไปอย่างรวดเร็ว จบเกมพายุเงียบเจ้าชินธงเอาชนะติงจุนหุย หกต่อหนึ่ง เฟรม เจ้าชินธงผ่านเข้ารอบรอง คู่ปิดท้ายเดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซิลิแวนพบกับไคเลนวิลสัน โอ้โห คู่นี้ คู่เอกของคู่เอกอีกหนึ่งคู่ครับ รูปเกมต้องบอกว่าสู้กันสนุกสุดมันนะครับสำหรับคู่นี้ รอนนี่ที่กำลังคืนฟอร์มครับ แล้วก็รู้สึกสนุกกับการเล่นนะครับ จบเซสชั่นแรกสกอร์เสมอกัน สองต่อสอง ครับ แต่หลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ โอ้โห รอนนี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนครับ ผิดกับทางไคเลนวิลสันครับ ร่างทองครับ โอ้โห ทิมเอา ทิมเอาครับ กดไป สี่ เฟรมรวดครับ เฟรมที่ห้า เบรกไป หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้ม และเฟรมที่ เจ็ด เบรกไป เก้าสิบเอ็ด แต้ม แล้วก็เฟรมที่แปด เบรกไป แปดสิบสาม แต้ม และเฟรมที่เก้าครับ เบรกไป หนึ่งร้อยสี่ แต้ม โอ้โห โหดจริงๆวันนี้ คารินวิลสันเบรกเกิน ห้าสิบ แต้ม แทบจะทุกเฟรมที่คว้ามาได้นะครับ โอ้โห สุดๆ บอกเลยโหดมากๆสำหรับแมตช์นี้ จบเกมครับ คารินวิลสันเอาชนะรอนนี่โอซิลิแวนไปขาดลอยครับ หกต่อสาม เฟรม คารินวิลสันผ่านเข้ารอบรองไปพบกับเจ้าชินธง ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบรองชนะเลิศแข่งขันระบบ สิบ ใน สิบเก้า เฟรมนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง เซสชั่นนะครับ เซสชั่นแรกจะแข่งขัน แปด เฟรมนะครับ ส่วนเซสชั่นที่สองนะครับ จะแข่งขัน สิบเอ็ด เฟรมนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ฉลามหิน มาร์ค เซลบี้ พบกับกัปตัน อาลี คาร์เตอร์ True Sport สาม ถ่ายทอดสดให้รับชมนะครับ เซสชั่นสอง จะเริ่มทำการแข่งขันช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับ มาร์ค เซลบี้ พบกับ อาลี คาร์เตอร์ True Sport สาม ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะครับ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ช้างงันดา รับชมสนุกเกอร์ให้สนุก สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ